สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดกลายร่างเป็นแมวป่าฟล้อบป้า1วันนะคะ และเราจะเอาชีวิตกันรอดได้ไหมค่ะงั้นไปลองกันเลยจ้า
เฮ้ยแมวอะไรนะเหมือนปลาร้าเลย
เฮ้ยปลาลงปลาร้าอะไรกันเล่าปลาร้านะคะ ชอบกินมากเลยนะ ของโปรด เฮ้ยเฮ้ยพูดไม่เข้าหูเลยนะ เดี๋ยวก็เจอสวนหรอก
ฮะสวนอะไรอ่ะ
สวนสาธารณะอย่างเงี้ยล่ะเฮ้ยไม่ใช่ เดี๋ยวก็กัดคอซะเลยนี่กัดแบบทิกแท็กโททักเทเททัก
เทคทึกทัก
ทึกทึกทักเทเทจริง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 
เทคทึกเทคเทคฮะจริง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 ฮะ
จะ
อ๋อแล้วเทคทึกทักอะไรล่ะของเขาเสื่อมหมด <laughs> เดี๋ยวมาข้ามสกอร์หลักไปตัดไม้แล้ว
เออใช่ลืมไปเลยว่าเรากลายเป็นแมวป่าฟลอฟฟ้าไปแล้วตอนนี้ ก็ตอนนี้นะคะ พอเราเกิดใหม่มานะคะ เราก็กลายเป็นแมวฟลอฟฟ้าไปซะแล้วค่ะ หรือว่าแมวป่าอาราคันนะคะ ซึ่งตอนนี้เราต้องเอาชีวิตรอดนะคะ กลายร่างเป็นแมวป่าฟลอฟฟ้า1วันเนาะ
นี่มันอีเซไกแบบไหนกันล่ะเนี่ย
แถวบ้านเขาเองแหละ <laughs> ตอนนี้เราก็ตอกไม้กันก่อนเนาะ เพราะว่าเป็นอุปกรณ์ยังชีพขั้นแรกของเราแหละเคยเห็นเป้าแมวป่าอาราคันฟลอฟฟ้าเนี่ย มาตอกไม้เลยนะ เราจะตัดไม้แล้วเนี่ยก็ทำกล่อง craft ซะเลยเราจะมา craft ของกันก่อน
แต่มันดูเตี้ยๆไงก็ไม่รู้นะ <laughs> เล่นไม่ชินเลยเนี่ย
เฮ้ยนี่ไซส์ใหญ่แล้วนะ เขาบอกว่ามันเป็น big เลยนะ big ฟลอฟฟ้าเลยนะ เนี่ย แล้วก็มันชอบออกล่าเหยื่อด้วยนะ โดยเฉพาะเนื้อแกะกับเนื้อกระต่าย ชอบกินเนื้อกระต่ายมากที่สุดเลยแหละ โดยเฉพาะพวกสัตว์ฟันแท้เนี่ย เจ้าแมวฟลอฟฟ้าเนี่ยของโปรดเลยนะ เฮ้ย ต้องการหิน ขอหินก็แล้วกัน เฮ้ยดูดิ พอเรากลายร่างเป็นแมวป่าอาราคันหรือว่าฟลอฟฟ้าไปแล้วอะเราสามารถตอกหินในช่องเดียวได้ด้วยนะเนี่ยอ๋อฮะเดินบล็อกเดียวก็ได้ อะไรมันจะสุขสบายขนาดนี้
ดีจังเลยไม่ต้องขุดเยอะเนี่ย
แล้วก็สำหรับเจ้าแมวฟลอฟฟ้านะคะ หรือว่าเจ้าแมวป่าอาราคันเนี่ยในชีวิตจริงนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะชอบล่ากินกระต่ายพวกหมูหรือว่าไก่หรือว่าแกะป่านะคะ แล้วก็มักจะชอบอาศัยอยู่ตามพื้นที่แห้งแล้งในทะเลทรายนะคะ หรือว่าจะอยู่ในป่าสะวันนาทั้งแถบอินเดียก็ได้เนาะนอกจากนั้นก็ชอบอยู่ตามแถบอินเดียนะคะ ในแบบว่าในส่วนของความแห้งแล้งนะคะคือในบริเวณของความแห้งแล้งเนี่ยน้องสามารถอยู่ได้นะคะ เพราะว่าน้องเป็นสัตว์ป่าที่อดน้ำได้เก่งค่ะ ก็คือมันสามารถจะกินน้ำจากตัวของเหยื่อที่ล่าได้ก็เพียงพอสำหรับตัวมันแล้วเนาะซึ่งเจ้าแมวป่าฟลอฟฟ้านะคะ หรือว่าแมวป่าอาราคันเนี่ยจะชอบส่งเสียงร้องครางค่ะ ก็เหมือนเราตอนนี้นะแล้วก็จะร้องเสียงเป็นเสียงฟลอฟฟ้านะคะจะสังเกตว่าเวลาเดินไปเดินมานะคะ มันจะมีเสียงแมวร้องด้วยเนาะก็คือเสียงแมวฟลอฟฟ้าของเราเองนะคะ ก็คือเสียงของตัวเราเองนี่แหละ แต่ว่ารู้สึกว่าในปกติในชีวิตจริงนะคะ มันจะต้องวิ่งเร็วแล้วก็กระโดดสูงได้ค่ะ แล้วก็จัดว่าเป็นสัตว์ที่หายากได้เลยก็ว่าได้เนาะ เพราะว่าถูกมนุษย์ล่าเอาไปกินแล้วก็ไปทำหนังสัตว์ซะเยอะเลยนะ นี่เลย เราต้องล่าเหยื่อกัน
มีหน้าล่ะพี่เคนต้องเป็นญาติห่างๆของแมวฟอฟฟ้าแน่เลยอ่ะ
เอาไหมเหรอ
โอ้ก็พี่เคนท้องร้องตลอดเวลาเลยอะดิ
<laughs> ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
อ้าวคนละร้องอ่ะ
ไม่ใช่ละ <laughs> อันนั้นมันวงออเคสตราเปล่า <laughs> โอเคเราล่าเหยื่อกันกันเนาะเพราะว่าเจ้าแมวฟลอฟฟ้าเนี่ยเขาจะต้องล่าเหยื่อตลอดนะคะ เพราะว่าเขาจะต้องเก็บเสบียงไว้กินค่ะ โอ้โหสงสัยต้องเอาไปย่างก่อนนะ คือเรากินแบบสดๆไม่ได้นะคะ เพราะว่าเรากลัวพยาธินะ
เดี๋ยวจะท้องเสียนะ
เพราะฉะนั้นเราต้องไปเผากัน ขอเผากันละกัน
แต่ก่อนอื่นมาโดกัน
ไม่กินแบบสดๆนะ
มีอะไรให้โดบ้าง
ดูหูเขาดิ หูเขาเหมือนแมวป่าจริงๆนะเนี่ย แต่ว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วล่ะ ขอเป็นมังสวิรัติสักวันหนึ่งนะ แล้วก็กินเนื้อสัตว์กันละกัน <laughs> เพราะว่าเนื้อสัตว์เนี่ยน่าจะหาไม่พอนะ
เฮ้ยเดี๋ยว
ยังไงก็กินขนมปังไปด้วย
แมวอะไรกินขนมปังเนี่ย
เอาไม่เคยเห็นเหรอ เอ้ยมันก็กินได้นิดๆหน่อยๆนะ
แมวนั่นไม่ใช่ปลา
เป็นขนมไง <laughs> โอเค เดี๋ยวทำขนมกินแป๊บนึงนะโอ้ยแบบว่าของโปรดเลยนะเนี่ยขนมเนี่ย เออไม่ใช่ <laughs> ปกติเราต้องกินเนื้อกระต่ายดี
โอ้โหหมู่บ้านนี้ไม่อะไรกันแล้วเนี่ยทำไมมันแห้งแล้งขนาดนี้ล่ะอ้าวไม่มีอะไรให้โดเลย
แต่เราหาเนื้อกระต่ายไม่ได้แล้วก็กินขนมปังไปก่อนละกัน เดี๋ยวค่อยมาเผาเนื้อสัตว์ทีหลังเนาะ
กินเนื้อแกะแทนแล้วกัน <laughs> แกะเยอะแถวนี้
รู้สึกว่าหมู่บ้านในที่เนี้ย มันต้องมีของให้เราด้วยแน่เลยอะห้องนี้ล่ะ ห้องนี้มีเตียงแล้วก็มีกล่องด้วยอุ้ยแอปเปิลกำลังอยากได้แอปเปิลอยู่พอดีเลย
โอ้โหทั้งหมู่บ้านมีแค่นี้
ขอนอนด้วยขอนอนด้วย
ตายแล้วเจ๊งแล้ว
อุ้ย เป็นแมวป่าก็ต้องนอนพักผ่อนนะ
ท่านนอนมันประหลาดมากเลย <laughs> ขาชี้ฟ้าเลยเมื่อกี้
น่าน่าดี <laughs> นี่คือท่านอนของเราใช่เปล่า แมวที่บ้านก็ชอบนอนขาชี้ฟ้าแบบนี้นะ นี่พี่เคน เราเจอเพื่อนแล้วหวัดดีเจ้าแมวบ้าน เอ้ยไปไหนล่ะ เราแมวเหมือนกันนะ เราเป็นพวกเดียวกันไม่ใช่เหรอ ไปชิวชิวนายไม่ใช่พวกเดียวกับเรา
หน้าเอาไม่เป็นมิตรป่ะ
นายเป็นนักล่า <laughs> ไม่ใช่เราเป็นนักล่าไง นี่ไง เราจะมาล่าเหล็กก็วันนี้นี่แหละ <laughs> แมวป่าจะมาล่าเหล็กโกเลมนี่แหละ เอออย่าเพิ่งขึ้นมา อย่าเพิ่งขึ้นมา
ระวังตัวเย่นะอ้อมเลือดมีอยู่5 ขีดเองนะ
ดูดิ เป็นแมวป่าฟลัฟฟ้าเนี่ย ก็มีเลือดอยู่แค่5ดวงเองนะเนี่ย
ทีเดียวตายรู้เรื่องเลยนะบอกเลย
แล้วมันจะรอดไหมเนี่ย <laughs> เลือดลดซบๆเลยนะ แต่ว่าวันนี้นะคะ นอกจากเราเนี่ยจะกลายเป็นแมวฟลัฟฟ้ามาเอาชีวิตรอดแล้วเนี่ย เราจะต้องไปสู้กับบอสนะคะ ซึ่งบอสที่เราจะสู้ในวันนี้จะเป็นบอสฟักทองด้วยเนาะ เดี๋ยวค่อย spawn อัญเชิญบอสออกมานะคะ แต่ว่าตอนนี้ต้องไปหาของให้ครบก่อนเนาะ เราอยากได้อาวุธใหม่ๆที่มันติดพิษได้นะคะ แล้วก็ของที่ไว้สำหรับจะอัญเชิญเจ้าบอสฟักทองออกมาเนาะ
ไม่รู้พี่เคนคิดไปเองหรือเปล่านะเราไม่ได้แค่วิ่งเร็วขึ้นนะเนี่ยมันตีแรงขึ้นด้วยนะ
เออใช่ใช่เขาก็มีความรู้สึกอย่างนั้นนะพี่เคนว่าเหมือนเราวิ่งเร็วขึ้นหน่อยเนาะ
นี่ใช้แค่ดาบหินเองอะตีแป๊บเดียวแกะตายแล้ว
แต่รู้สึกว่าจะตีแรงขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะ
อันนี้มโนล้วนๆ
แต่ที่แน่ๆวิ่งเร็วแน่นอนเรามีความรู้สึกว่าวิ่งเร็วกว่า player หน่อยนึงนะแล้วปกติเนี่ยเจ้าแมวป่าเนี่ยมันต้องกระโดดสูงได้ด้วยใช่ไหมแต่ว่า มันกระโดดสูงไม่ได้อะดิคือในชีวิตจริงอ่ะเจ้าแมวป่าฟลอฟฟ้ามันต้องกระโดดสูงมากๆเลยนะคะเพราะว่ามันสามารถจับนกได้ค่ะมันก็ใช้วิธีกระโดดสูงนี่แหละไปตะปบนกบนต้นไม้ได้นะคะ
ว้าวอาหารได้กินเนื้อแล้ว
แต่เราทำไม่ได้แต่เราตอกไม้ได้ <laughs> เราเอาเนื้อสัตว์ไปกินกันเผื่อเนาะเดี๋ยวเราต้องลงเหมืองกันด้วยแหละเพราะว่าต้องไปหาชุดเกราะเหล็กนะ
อาจี เฮ้ยคุณชาวบ้าน
เอาคุณชาวบ้านอยากเลี้ยงเราเปล่าเราเป็นแมวป่าน้อยน่ารักนะเราไม่มีพิษมีภัยหรอก
พวกเรากินไม่แพงหรอกนะบอกเลย
ใช่เราไม่ได้กินเนื้อคนนะ <laughs> ถ้าทางคุณชาวบ้านจะงงนะเนี่ยว่ามันตัวอะไรเนี่ย ตอนนี้นะคะเราก็มาที่ป่าสวอมแม่มดเนาะ เพราะว่าเราต้องการเห็ดนะคะ เราเลยมาถึงที่นี่เนาะ
โอ้ยแต่ระวังจะเจอแม่มดนะอ้อมเดี๋ยวจะงานงอกแล้วนะ
เฮ้ยมันก็อยู่กับติดกับป่าเมื่อกี้เลยนะเอ้ยพี่เคนทางด้านนู้นต้องมีเห็ดแต่ดี เราต้องการเห็ดสีน้ำตาลไปทำดาบอ่ะ นี่ไงนี่ไงเจอแล้ว เก็บเห็ดสักประมาณ4ดอกก็น่าจะพอนะ
โอ้โหเมาแน่บอกเลย
เมาเห็ดเนาะไม่ใช่แล้วมั้งนี่เม็ดเห็ดไม่เมาหรอกเพราะมันไม่ใช่เห็ดพิษนะนี่ข้างหน้าก็มีเก็บก่อนเก็บก่อน
เฮ้ยทางขวาทางขวาระวังทางขวานะทางขวามีบ้านของแม่มดด้วย
เฮ้ยอย่าไปยุ่งกับแม่มดเขาดิเลือดมีอยู่แค่5ดวงเองอย่าเพิ่งเจออย่าเพิ่งเปรี้ยว <laughs> เดี๋ยวจะตายซะก่อนนะแล้วก็ต้องเก็บ sugar cane ด้วยนะคะเพราะว่าต้องไปทำน้ำตาลเนาะ
อุ้ยดูดีมีเป็นกองเลย
อุ้ยแถวนี้อ้อยก็เยอะเนี่ย
ว้าวสุดยอดไม่ต้องไปหาให้เหนื่อยเลยนะเนี่ย
น่าจะพอละสำหรับต้นอ้อยของเรานะ
โชคดีจุง
เรากลับมาที่บริเวณแถวป่าแพนเหมือนเดิมดีกว่าเนาะเฮ้ยแต่ว่ารู้สึกว่าเขาเห็นหลุมบางอย่างอ่ะมันน่าจะลงไปได้เปล่า
โอ้ยแล้วมันจะไหวไหมเนี่ยอ้าวมันมี skeleton ด้วยนะ
ไม่เป็นไรนะเราตัวเตี้ย
เอ้ย
<laughs> มันจะยิงโดนเราเหรอ
เตี้ยไม่เท่าไหร่มันมีหลอดเลือดอยู่5 ขีดเองเนี่ย
เฮ้ยมันดีกว่า2ขีดนะ
โอ้โหดีกว่านิดนึง
2ขีดก็โดนมาแล้ว creeper creeper ถอยก่อนเร็ว
ถอยมาแล้วอ้อมถอยเร็ว
โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ย
ถอยมาอีกถอยมาอีก
อุ้ยอุ้ยพี่เคนเขาฆ่าได้
ใหญ่ชโยไม่น่าเชื่อเลย
มันตีแรงขึ้นนะเนี่ยดูดิตี2ที creeper ก็ตายแล้วอ่ะ
เออเราวิ่งเร็วขึ้นก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย creeper ตามไม่ทันเลยอ่ะ
ใช่ วิ่งเร็วขึ้นนิดหน่อยนะแต่ปกติแมวป่าฟลอปป้าเนี่ยเขาก็วิ่งเร็วอยู่แล้วแหละแต่ไม่เร็วมากนะไม่เท่าเสือชีต้านะเสือชีต้านี่จะวิ่งเร็วกว่าหลายเท่าเลยเนาะ
เฮ้ยใครมาโดของพี่เคนเนี่ย
ตรงนี้ก็จะวิ่งเร็วเหมือนแมวบ้านนี่แหละ
นี่มันของพี่เคนยศ
<laughs> ถ้าโดนหมาไล่ก็วิ่งขึ้นต้นไม้ก่อนนะ <laughs> โอเคเราได้โคมาแล้วเดี๋ยวทำทอสกันก่อนดีกว่าเนาะอ๋อเดี๋ยวทำทอสกันก่อนดีกว่านะคะเพราะว่าข้างในมันมืดเนาะอะไรพี่เคเราไม่มี night vision นะอะไรทางนี้ทางนี้
เออจริงด้วยเนาะเป็นแมวต้องมี night vision ซะหน่อยนะเนี่ย
โอ้ยแมวที่ไหนมันมองเห็นในที่มืดบ้างเราไม่จริงหรอกเขาไม่เชื่อหรอกแมวบ้านเขาไม่เห็นมันจะมองเห็นในที่มืดเลยโอ้ creeper creeper ระวังระวัง
เฮ้ยตายปะน่ะได้ยินเสียงบึ้มด้วย
ไม่เห็นเป็นไรเลยดูดิไม่ลดเลยนะเพราะว่าไม่โดน
ว้า ดีจุง
<laughs> เอ้ยเหล็กเหล็กเก็บเหล็กก่อนเร็วทำชุดเกราะเหล็กก็ดีเหมือนกันนะ
นึกว่าจะกลับบ้านเก่าซะแล้ววะเนี่ย
จะได้ปลอดภัยหายห่วงเอ้ยยังไม่กลับบ้านเก่าดีหูยตอนนี้เราก็เผาเหล็กกันก่อนนะคะหลังจากที่เราเนี่ยตอกเหล็กมาได้พอที่จะทำชุดเกราะได้2ชุดนะคะกะว่าต้องทำโล่ไว้ด้วยก็ดีเนาะแต่ว่ายังไงเราก็ save ไว้ก่อนก็ดีนะคะ
น้ำตาจะไหลซาบซึ้งอ้อมพูดมา2 ชุด
<laughs> พอดีเลยพี่เคนได้ชุดเกราะเหล็ก2ชุดเลยอะ
นึกว่าจะตัวเปล่าซะแล้ววันนี้
เราไม่ตัวเปล่ารอบเปลือยหรอกนี่ไงเคยเห็นเปล่าแมวป่าฟ้าฟ้าใส่ชุดเกราะเหล็กอะ <laughs> จะได้ถึกขึ้นมานิดนึงอะไม่งั้นมันเสียเปรียบนะเป็นแมวป่าสู้กับบอสแล้วไม่มีชุดเกราะเนี่ยมันก็จะตายง่ายๆนะเนี่ย
เราใช้พลิ้วพลิ้ว
เราจะพลิ้วหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่าเราวิ่งเร็วขึ้นนิดนึงโอเคได้แล้วชุดเกราะพี่เคนเอาไปเลยปะ
ได้เลยขอบคุณนะ
แล้วก็เดี๋ยวทำ pickaxe เหล็กดีกว่านะคะเอาไว้ตอกแร่เนาะ
เผื่อพี่เคนด้วย
แล้วก็ทำดาบเหล็กเนี่ยนะดีกว่าดาบหินเยอะเลยได้ดาบเหล็กมาแล้วล่ะโอเคพี่เคนเราก้าวมาอีกขั้นแล้วเรายังไม่ตายเลย
อุ้ยดูดีมีเป็นกองเลย
อุ้ยเพราะชีวิตแมวป่าช่วยมาเลยแท้ๆเลยเนี่ย
อ้าวอาจีอ้อมรองเท้าพี่เคนน่ะ
รองเท้าเหรออ๋อลืมแป๊บนึงตด
อาจี นี่เดินเท้าเปล่าเนี่ยโอ้จิตใจทำด้วยอะไรเนี่ย
ได้แล้วรองเท้า เอ้ยเรามีเล็บอยู่แล้วกลัวอะไรอ่ะ
โอ้ยอ้อมเอามาทำไมคู่เดียวว่าเรามีเท้าต้องสี่ข้างอ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวก็โดนแจกยัน5แถวเลยอยากโดนว่ายัน5แถวอ่ะ
<laughs> นึกว่ามันต้องใส่ทั้งสองคู่นะ
เขาฉีดยาแล้วนะ โอเคทำโล่เรียบร้อยเนาะเดี๋ยวค่อยมาทำโล่เพิ่มทีหลังนะคะเอาแบบโล่แค่อันเดียวกันก็พอเนาะเดี๋ยวเวลาสู้กับบอสเนี่ยค่อยทำโล่เพิ่มกันแล้วกันนะเก็บเหล็กไว้ก่อนดีกว่านะ
บอสนี่มันโหดระดับตีโล่แตกแล้วบอกเลย
แต่ว่าเราต้องไป Nether ด้วยแหละแต่ว่าเราต้องไปหา glowstone กันต่อนะคะอ๋อเดี๋ยวกันนะเราจะต้องหาลาวาด้วยนะเพราะว่าเราต้องการเพชรนะ
เฮ้ยทางซ้ายทางซ้ายลาวา
เฮ้ยเพชรพี่เคนเขาเจอเพชร
อุ้ยมี diamond ด้วย
โอ้เดี๋ยวกันนะนี่มี diamond แถวนี้ด้วยเหรอ
โอ้ว้าว lucky โชคดีจุง
อุ้ยมีเม็ดเดียวเหรอเดี๋ยวลองขุดดิเฮ้ยไม่ได้มีแค่เม็ดเดียวเฮ้ยมาหลายเม็ดอยู่
ขอทำ pickaxe ไหม
พอน่าจะพอนะ
จะได้ไม่ต้องไปหาเพิ่มนะ
เอ้ยมันเกิน pickaxe อีกอ่ะ
ว้าวเย้
ดูดิเขานึกว่ามันมีแค่3เม็ดนะเนี่ย
โชคดีจุงเบย
โอ้มันล่อไปตั้ง6เม็ดน่ะถ้างั้นก็ทำดาบเพชรได้นะ
อ้าวแล้ว pickaxe พี่เคนอ่ะ
พี่ <laughs> เคนจะใช้ไปทำไมล่ะเดี๋ยวเขาเป็นคนตอกเองอ่ะ
โอ้มา <laughs> diamond พี่เค
ปกติเขาก็เป็นคนตอกเองตลอดนะเดี๋ยวเราทำ
น
obsidian กันก่อนเนาะ
งั้นอ้อมตอบมาเลยนะพี่เคนอู้แปลบ
ไม่ใช่ไม่พักเลยเดี๋ยวเขาตอกเองเดี๋ยวต้องทำประตูไป Nether กันไงจะไปสู้กับ Hoglin กันด้วยมาหรือว่า Piglin ดี
อุ้ยมันจะไหวเหรอ <laughs> น่าจะกลายเป็นอาหารให้ Hoglin ไหมเนี่ย
เราจะเก็บชีวิตไปสู้กับบอสดีกว่าเนาะเราไม่อยากไปสู้กับ Piglin กับ Hoglin เราอาจจะตายได้นะ
เดี๋ยวจะ end game ก่อนเวลาอันควรนะ <laughs> ไปไม่ถึงบอสนะเนี่ย
เบสแท่งไฟเราก็ไม่ควรจะสู้นะเพราะว่าเราเพิ่งแบบมีดวงใจแค่5ดวงเองนะโอเคเดี๋ยวก็ทำดาบเพชรกันต่อเลยเนาะได้ละ
เล็กมันก็ไม่ได้ถึกขนาดนั้นนะ
<laughs> ไม่ถึกสิโอ้พี่เคนขนาดชุดเกราะเพชรแต่เขายังไม่กล้าเลยอ่ะ <laughs> เพราะว่าหัวใจมันมีแค่5ดวงอะดิโอเคเดี๋ยวเราตอก obsidian ก่อนนะคะก็ทำแค่ประตู Nether ก็พอเนาะชุดเกราะจะใส่เป็นชุดเกราะเหล็กแทนก็แล้วกันนะคะเราจะไม่เปลี่ยนชุดเกราะนะคะเราจะแบบว่า craft อาวุธเพิ่มอย่างเดียวเนาะโอเคเดี๋ยวตอนนี้เขาขอเวลาตอก obsidian ไปก่อนนะ เอ้ยเกือบแล้วอันสุดท้ายแล้ว
ฟี
ครบแล้วพี่เคนได้แล้ว
อ๋อ เขาบอกเนี่ยอ๋อนานจุงเบย
อ๋อแอบงีบเหรออย่างว่านะเป็นแมวมันต้องแอบงีบทั้งวันนะ
ไม่ต้องแมวเอาตอนนี้คนก็ง่วงแล้ว
แมวที่บ้านเรามันนอนกี่ชั่วโมงอะพี่เคนวันละกี่ชั่วโมงนะ
โอ้ยพี่เคนก็อยากนอนเป็นแมวบ้างอะขอสักวันละ 28 ชั่วโมงได้ไหม
มันนอนวันละ 20 ชั่วโมง <laughs> แมวบ้านเราเนี่ยนอนวันละ20ชั่วโมงตื่นขึ้นมาก็กินนะ
โอ้เยี่ยมเลยกินเสร็จแล้วก็นอนนะ
กินเสร็จแล้วมันก็นอนนะดูดิมันไม่มีอะไรทำอะ <laughs> แล้วมันก็วิ่งเล่นไล่จับกันอยู่ในห้องอะเฮ้ยเขาเจอทอง
อุ้ยดีจุงได้มาทำแอปเปิลทอง
อุ๊ย พอดีเลยเราต้องการแอปเปิลทองค่ะกินไว้เผื่อจะสู้กับบอสนะ
ขุดเลยขุดเลย
แต่พอหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวต้องหาทองกันเพิ่มนะคะอยากได้แอปเปิลทองสัก2 ลูกอ่ะเฮ้ยพี่เคไม่ต้องกินหรอกแอปเปิลทองอ่ะ
อย่าลืมเผื่อพี่เคนด้วยนะ อาจี
เพราะว่าพี่เคไม่ใช่ตัวล่ออ่ะ
เดี๋ยวไปดีมั้ง
ไอ้เขาเป็นคนแทงเขาก็ต้องกินนะแอปเปิลทองไม่งั้นเขาไม่รอดนะ ไปแล้วพี่เคนเราขึ้นไปข้างบนกันเร็วอุ๊ยข้างบนเนี่ยมันค่ำหรือว่ามันเช้าแล้วเนี่ย
เฮ้ยมันค่ำมืดดึกดื่นดูดิพระจันทร์ขึ้นตรงกลางเลยเนี่ย
เออใช่ใช่มันกลางคืนอยู่นี่นาโอ้ยตัวเตี้ยเงยหน้าไม่ขึ้น
โอ้โหเต็มเลย
โอ้ต้องระวังนะเนี่ย monster เยอะ
มาเดี๋ยวมาลองไฟหน่อยสิมันจะเป็นยังไงนะ
เอ้ยมีแค่ชุดเกราะนะใจเริ่มๆนะลองซอมบี้ดิ
เฮ้ยนี่นะโอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
โอ้โห
ทำไมมันเลือกพี่เคนแล้วเนี่ย
พี่แค่ไปมองหน้ามันเปล่า
เอาไงมองหน้ามันจะมากดพี่เคนเฉยเลยอ่ะมันเห็นเราเป็นคู่แฝดหน้าตาเหมือนกันอ่ะ
เฮ้ยพี่เคน ข้างหน้าแมงมุมแมงมุมพี่เคนลองเปล่าลองเปล่า
ดูดิตัวเท่ากันเลยอ่ะพูดถึงนะพอมุมกล้องเต้ๆแบบนี้มันก็โจมตีง่ายดีนะไม่ต้องกดมุมกล้องด้วยอ่ะ
เฮ้ย เมื่อกี้ก็สู้กับแมงมุมไปแล้วเจออีกแล้วเนี่ย
ว้าดีจุง
เจอบ่อยนะเนี่ยเราเนี่ย
เอ้ยระวังแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้โห3ตัวเลยพี่เคน
นี่นะนี่นะนี่นะ
พี่เคนต้องช่วยเขากัดมานะ
นี่เลยเอาพิษสุนัขบ้าไว้
อย่างนี้ต้องโดนกัดต้องโดนกัด
นี่เลยฮ่า
อ๋อดูดวิญญาณไปแล้วเรียบร้อยเฮ้ย
ว้าซับเรอร์
มันถือดาบมาอีกตัวนี้โอ้โหเลือดเขาเหลือแค่3ดวงเองวิญญาณเราเนี่ยแล้วต้องรีบกินข้าวกันแล้ว
ว้าร่างนี้ก็มันดีเหมือนกันนะเนี่ย
โอเคค่ะเช้าอีกวันนึงแล้วล่ะเดี๋ยวเราไป Nether กันต่อเนาะแต่ว่าเราต้องมา craft ดาบกันก่อนค่ะเดี๋ยวทำน้ำตาลกันนะคะแล้วก็ได้น้ำตาลแล้วล่ะเอาเข้าไป craft แบบนี้เนาะแล้วตามด้วยดวงตาแมงมุมค่ะแล้วก็ตามด้วยเห็ดสีน้ำตาลนะคะเราจะได้ตาแมงมุมดองมานะคะโอเคแล้วก็ใส่ตาแมงมุมดองลงไปค่ะแล้วก็ใส่ stick ลงไปค่ะเราจะได้ดาบพิษนะคะมา2เล่มค่ะ
โอ้ยของโหดเลยนะเนี่ยแล้วก็ขาไม่แพงเลย
ใช้ของไม่แพงนะแต่ว่าต้องไปตามหาแต่ที่ต่างๆนะ
เฮ้ยอ้อมอยากโดนมาอยากโดนมาเอามาล่างไงดิ
นี่ไงลองดีลองดี
ลองกับอ้อมนะ
ฟันแล้วติดพิษแน่นอน
มามามาเจอได้เจอได้ <laughs> ถึงตาย
เอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวดาบมันพัง <laughs> ลองเหรออยากลองเหรอเอาเลย
เออขอโทษครับขอโทษครับ
กระโดดทิศแท็กโทอีกเหรอไปก่อนไปก่อนพี่เคนไปลองของก่อนนี่เจ้าวัวน้อยขอเทสทดลองหน่อยนะ
โอ้โหทีเดียวตายเลยเหรอ
โอ้ทีเดียวตายเลยอ่ะมันติดพิษตายไงเข้ามาที่หมู่บ้านกันเร็ว
ไปเราพร้อมจะปลุกบอสกันแล้ว
เฮ้ยพี่เคน
ฮะอะไรอ่ะเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
น้ำมันตัวอย่างแหวะ
เฮ้ยญาติเราอ่ะหน้าตาเหมือนเราเลยอ่ะ
เฮ้ยฆาตกรลิง
เฮ้ยดูดิน่ากลัวจุงปากแดงแจ๋เลยตัวอะไรเนี่ย
ตุ๊กตาฆาตกรลิงไข่ล้าน
แล้วในมือมันมีใบมีดด้วยอ้อมเฮ้ยทางขวาก็มีอีกนะ
โอ้ย เฮ้ยลองดิเอาเปิดก่อนเอาโห
โอ้โหมาแล้วมาแล้ว
โอ้พร้อมจ้วงแทงโอ้ยมือถือมีดด้วย
โอ้โห โอ้มีที่ไขลานด้วยเฮ้ยนี่นะเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหโอ้โห โอ้มันแทงไม่เข้า
เฮ้ยมาช่วยแล้ว
มันแทงไม่เข้าอุ้ยเข้าแล้วเข้าแล้วหนึ่ง
มาช่วยแล้ว โอ้แย่แล้วแย่แล้ว
โอ้ จัดไป 2เต็มเต็ม
เชี่ยนี่แน่นี่แน่
โอ้พี่เคนปิดให้เขาเหรอ
ระวังทางขวามีอีกตัวหนึ่ง
มีอีกตัวเหรอโอ้โห
โอ้ยมันมาแล้วมันเปิดก่อนด้วยอ้าวเฮ้ย
โอ้วิ่งไวด้วยมันวิ่งไวด้วย
โอ้โหงานงอกแล้วโอ้จะตายก่อนบอสไหมเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว
โอ้โห โอ้มันแทงเขาเขาจะตายนะพี่เคนเขาจะตายแล้ว
วิ่งวิ่งเอาวิ่งวิ่งมาแล้วพี่เคมาช่วยแล้วเดี๋ยว
โอ้ พี่เคนฟันมันเร็วฟันมันเร็ว
หยุดหยุดการอยู่ในนี้
มันตามเขามันตามเขา
เฮ้ยแย่แล้วเฮ้ยนี่แน่นี่แน่หงายเงือบเลยลิงก็ลิงเถอะ
อ๋อ อุ้ย อ๋อเขาเกือบตายกับลิงแล้วเนี่ย
จิ๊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 
มันเป็นลิงกลายพันธุ์หรือเปล่าเนี่ย
แล้วเนี่ยกลายพันธุ์
มันเป็นฆาตกรลิง
โอ้คุณโกเลยไม่ช่วยเลย
เราไม่ได้กลายพันธุ์พี่เคนเราเป็นแมวป่าฟล้อบป้าไปเลยนะก็โอเคเดี๋ยวเราไป Nether กันเลยดีกว่ามานี่เขาเตรียมมาแล้ว obsidian เอาแถวนี้เลยละกันเอากลางหมู่บ้านนี่แหละพี่เคนเตรียมไฟแช็กมาแล้วใช่เปล่า
เตรียมไว้แล้ว
เฮ้ยจะได้ไปเกิดที่ดีๆหรือเปล่าเนี่ย
โอ้โหบอกเลยนะไม่ต้องเดาเลยอ้าวดวงเราไม่เคยเจอที่ดีๆเขาหรอก
ไปถึงไม่ใช่เป็นลาวานะ
<laughs> เอาวะนะ แชะเรียบร้อย
ไปแล้วนะเขาไปก่อนนะให้คุณชาวบ้านอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวให้เขาไปก่อน
ดวงเราสองคนมีอยู่สองอย่างนะอ้าวไม่ลาวาก็แง่งผาบอกเลย
ไม่หิน black basalt ก็ไอ้นุ่นใช่ป่ะลาวาใช่ไหม
ชเวฟโอ้โห ดูปากสิ <laughs> ลาวาท่วมท้นเลยอ้อม
โอ้โห ระวังนะเจอแมกมานี่เราตายนะ
ไปไงเนี่ยตันด้วย
เฮ้ยลองดิสลามแมกมาจากขนาดไหนเชียวโอ้
โอ้ทีเดียวตายเลยเหรอ
ดูดวิญญาณมาแล้ว
โอ้ดาบมันแรงหรือว่าแมวตีแรงกันแน่เนี่ย
อ๋อดาบมันแรง <laughs> ดาบมันติดพิษไง
โอ้สุดยอด
อุ้ยแต่ว่ามันก็จะพังอะนะเราไม่อยากให้มันพังเร็วอะนะ
เฮ้ยแต่พี่เคนว่ามันแรงเพราะแมวจริงๆนะเนี่ย
เฮ้ยมาเอาแค่ glowstone ก็พอนะวันเนี้ย
โอเคนะไม่งั้นชีวิตเราจะหาไม่นะวันนี้
โอ้ย เราจะตกลาวาปะเนี่ยเสียวจังเลย
ถ้างั้นเราต้องหาทางขุดไปแล้วอ้าวเอาสักที่หนึ่งเอาสักที่หนึ่ง
เราไปที่อื่นดีกว่าพี่เคนแถวนี้ไม่น่าจะมี glowstone เขาขุดทะลุไปดีกว่าทะลุทะลวงไปเลยเนาะเพราะยังไงเราก็ขุดแค่บล็อกเดียวได้ดูดิโอ้สบายสบายเลยอะ
ดีจุง ไม่ต้องขุดบนล่างเลยนะเนี่ยไถๆยาวๆไปเลย
ไถยาวๆไปเลยเพราะว่าตัวเราเตี้ยแค่1บล็อกเอง
ไปเลย เสร็จแล้วเราก็ล่วงลงลาวาเลย
อ๋อนี่ไงเจอ glowstone แล้ว
โอ้โหนึกว่านี่เลยเจอลงลาวาแล้ว
<laughs> เจอลาวาด้วยแหละแต่เราเบรกทันไง
โอ้โหดูข้างล่างสิอ้อมลงไปนี่เป็นแมวย่างเลยเนี่ย
<laughs> ไม่น่าจะเหลือซากนะ
แซ่บเลยนะบอกเลย
นี่เดี๋ยวเขาจะเอา glowstone ไปนิดหน่อยนะนี่ต้องเอาไปปลุกบอสโอเคน่าจะพอแหละ
โชคดีจังเลยเนี่ยทะลุมาเจอ glowstone พอดีเลยจังๆหน้าเลย
นั่นน่ะดีไม่งั้นต้องไปอีกไกลโขยนะเนี่ย
ดูดิฝั่งกันนู้นก็ไม่เห็นมีเลย
อ๋อของเต็มตัวอีกแล้วจะใช้สักประมาณ1บล็อกเนาะไหนๆก็มาแล้วขอนิดนึง
เอาให้หมดเลยเหมาเหมาเหมา
เผื่อบอสไม่สำเร็จอะเนาะโอเคไปแค่นี้ละไหนๆก็ขุดมาแล้วล่ะ
เผื่ออยากท้าทายอยากได้บอสหลายตัวไง
โอ้โหตัวเดียวก็พอดูหลอดเลือดกันไหมหลอดเลือดมีแค่5หลอดเอง
อ้าวล่วงมาแล้ว
<laughs> ไปพี่เคนปิกบ้านกันดีกว่ากลับไปตั้งหลักกันก่อนดีกว่าเนาะเราได้ glowstone มาแล้วเรา craft เป็นบล็อกสี่เหลี่ยมกันก่อนนะคะโอเคเก็บไว้ก่อนได้9บล็อกเนาะ
โอ้ได้ตั้ง9ตัวจัดป่ะจัดป่ะ
เอ้ยจัดดีจัดดีฟักทองก็มีแล้วนี่แล้วก็ทำกรรไกรไว้ก่อนเนาะโอเคแล้วก็เดี๋ยวต้องตัดหน้าฟักทองกันก่อนด้วยนะอ่ะโอเคตัดหน้าละเอามาแค่กี่หัวเนี่ยหัวเดียวก็น่าจะพอเนาะปกติเรียกปีศาจโกเลมฟักทองมาเนี่ยเราใช้แค่หัวเดียวก็พอเนาะเอาเข้าไป craft กับ torch นะคะจะได้หัว jack-o'-lantern มาค่ะมันน่าจะเป็นโกเลมฮาโลวีนนะเนาะโอเคแค่หัวเดียวก็เพียงพอแล้วก็ต้องไปตัดใบไม้ต่อนะคะนี่ตัดพุ่มไม้นะคะเอาไม่เยอะสักเท่าไหร่นะเอาไปทำเป็นแขนขาก็พอนะคะ
บอสจะหน้าตาเป็นยังไงนี่มีแขนขาเป็นใบไม้ด้วย
อ๋อมันก็คล้ายๆกับการประกอบโกเลมนั่นแหละแต่ว่าใช้ของไม่เหมือนกันนะนี่ตอนนี้ก็ทำทองแท่งไว้แล้วล่ะเดี๋ยวต้อง craft เป็นแบบแอปเปิลทองไว้ก่อนนะเผื่อๆไว้ก่อนเนาะไม่มั่นใจว่าจะสู้กับบอสได้หรือเปล่านะโอเคเดี๋ยว craft แอปเปิลทองแป๊บนึงนะได้อย่างมากแค่2ลูกนี่สุดๆแล้วล่ะ
ว้าวขอบคุณนะของพี่เคหมดเลยเย้
ก็ยังดีกว่าไม่มีนะเหมือนพี่เคนไงไม่มีเลย
อาจีเฮ้ยเดี๋ยว ทำไมไม่มีเลยล่ะ
พี่เคนต้องไปหาทองต่อดี
โอ้ไม่หาแล้วมา
เอาแล้วนะจะเอาแล้วนะฮึบนี่วางไว้ก่อนฮึบตรงกลางเป็น glowstone แล้วก็อันนี้เป็นแขนสองข้างของ golem เนาะ
โอ้สูตรเหมือนโกเลมเลยเหรอ
แล้วก็วางหัว jack-o'-lantern ลงไป
ว้าวมาแล้วอ้อมโอ้โห
Pumpkin Nightmare
ตัวยังใหญ่เลยดูดิเฮ้ย
อุ้ยพ่นควันได้ด้วย
มันปล่อยควันด้วยอะควันพิษเหรอ
โอ้ อุ้ยควันพิษ
โอ้ยมันปล่อยหนามด้วยโอ้โหโจมตีระยะไกลอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวทำไมล่ะงั้นล่ะทำไมอย่างนั้นล่ะเฮ้ยเดี๋ยว
น้ำพิษน้ำพิษ อ้าวมันเปลี่ยนเป้าหมายเหรอ
ช่วยพี่เคนด้วยเดี๋ยว
มันเปลี่ยนเป้าหมายพี่เคน
ไอ้มันตีอ้อมก่อนทำไมมันหันมาหาพี่เคนแล้วเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวอย่าตามมาเดี๋ยว
เอามันไม่สนใจเขาเลยมันสนใจพี่เคนคนเดียวเลยอ่ะ
มันสนใจอ้อมนู่นเอาแอปเปิลทองมา เดี๋ยวส่งแอปเปิลทองมากันโอ้โหตายแล้ว
หนีไปกันเดี๋ยวเขาช่วยฟัน
โอ้ยเร็วเข้าโอ้โหไปแล้วจ้า
โอ้ มันจะตายแล้วพี่เคนอดทนไว้
โอ้โดนแล้วโดน
อดทนไว้อุ้ยเรียบร้อย
โอ้ยนึกว่าจะตายแล้วนะ
จัดการบอสได้แล้ว
ใหญ่ชโย
นี่ ได้พายฟักทองมากินด้วยนะ
อ๋อหอแซบเลย
มันมี buff ด้วยแหละ
enchant ด้วยเหรอเนี่ย เป็นฮาริวินฟักทอง
ถ้าเรากินเข้าไปแล้วก็นี่เลยเราจะได้ buff ตีแรงมานะ
เอาเฮ้ย
แล้วก็มีเรืองแสงที่ตัวด้วย แล้วเราก็จะกลายเป็น Pumpkin Nightmare
ว้าเอากลายเป็นปีศาจไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวกัน เมื่อกี้เป็นแมวป่าฟลัฟฟ้าอยู่ดีก็กลายเป็นฟักทองทั้งนั้นน่ะ
โอ้ไม่
ก็โอเคค่ะวันนี้นะคะ เราก็เอาชีวิตรอดกลายร่างเป็นแมวป่าฟลัฟฟ้า1วันเนาะถ้าชอบเอาชีวิตรอดแบบแปลงร่างเป็นสัตว์แบบน่ารักน่ารักแบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจพวกเนี่ยเล่นเกม Minecraft ต่อไปนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปแบบ bye จ้า
บ๊ายบาย